มาครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ครับ spinning back kick ยังติดตาอยู่เลยครับ มาดูหนุ่มคนนี้บ้างครับจากเชียงใหม่ครับเพชรแดนเหนือสังหามวยไทย ครับ
And in the blue corner, เพชรแดนเหนือ สังฆามวยไทย from Chiang Mai, Thailand.
หนุ่มล้านนาครับไอหมัดดาวเหนือ
ส่วนรายนี้ครับนักชกจากเมืองปราสาทบุรีรัมย์ครับแสนศักดิ์พิมายพงศธร
In the red corner, SAENSAK PHIMAIPONGSATORN from Buriram.
นักชกวัย 24 ปีครับโอ้โหวันนั้นชิงชนะเลิศมวยรอบซะด้วย
สิงห์เหนือเสืออีสานครับ24กับ19ปีครับแสนศักดิ์อาวุโสกว่า5ปีครับ ส่วนสูงก็เป็น เพชรแดนเหนือครับสูงกว่าเล็กน้อยครับ182กับ178ครับ4เซนติเมตร อ่ะมาดูครับสิงห์เหนือเสืออีสานครับ เป็นหนุ่มเหนือเดินเข้าหาครับวางแข้งนำไป
ยังค่อนข้างรีรอครับเป็นไฟต์สำคัญครับเพราะฉะนั้นอาวุธนี่มันอาจจะต้องเน้นกันสักหน่อย ถีบขวาไปครับแสนศักดิ์ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับแข้งขวามาแล้วครับ หนักๆแรงๆครับโอ้ยังติดบังครับแข้งขวาของเพชรแดนเหนือ เข้าไปครับสับพับใน โอ้กว่าจะหลุดเข้ามารอบชิงนี่ก็ยังว่าครับ
โอ้โห
ฝ่ากันสิงห์เหนือเสือใต้เข้ามาครับ
ก็ไม่มีใครอยากแพ้ครับ การคว้าแชมป์มวยรอบหรืออะไรก็ตามมันเป็นเกียรติประวัติไปทั้งชีวิตนะครับ
ทั้งของตัวเองและก็ของค่ายด้วย แสนศักดิ์ขยับเข้ามาครับ เพชรแดนเหนือครับคนละแข้งไปครับ
คนละแข้ง โอ้ยแสนศักดิ์หวดขวาครับ อ้าวโดนหมัดของเพชรแดนเหนือแม่จะตามด้วยศอกดีว่าหลบทันครับ
โหอาศัยช่วงยาวกว่าเลยครับเพชรแดนเหนือ
คนละแข้งครับขวาคนละที โอ้โหยังเกมยังค่อนข้างตึงเครียดครับ หวดก่อนเลยครับเพชรแดนเหนือ
โอ้จะดูกันแข้งต่อแข้งที่แสนศักดิ์อาจจะหนักกว่าครับลูกนี้ไปเฉียวครับกระจับนิดหน่อย รักษาระยะห่างไว้ครับแสนศักดิ์ครับแข้งขวาโอ้โหแข้งขวาหมัดขวาครับ แล้วก็เททิ้งอีก ทำได้ดีครับชุดนี้ โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับเพชรแดนเหนือครับ
แม่จะมามัว เก้ๆกังๆอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่เขานำไปก่อนแล้วครับ
มองตาไม่มีแต้มนะครับต้องออกอาวุธครับ เจอแข้งขวาอีก
อุ้ย เต็มเลยครับ เนี่ยแกมีสลับกาดซะด้วยครับเพชรแดนเหนือครับ เดี๋ยวมีซ้ายมีขวาครับ
สลับเองจะงงเองหรือเปล่าครับ
<laughs>
แสนศักดิ์นี่ก็ตั้งป้อมแล้วครับแข้งขวา
โอ้ยก้าวแล้วเสียบยังไม่ถึงครับโอี้ยบินตีเลยครับแสนศักดิ์
ต นี่จังหวะในการออกอาวุธนะครับแสนศักดิ์ดูเหมือนว่าจะดีกว่าครับฉวยโอกาสได้ดีกว่ามาแล้วครับแข้งขวา รูปวงในยังไงครับยังไง โอ้ยก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เข้าไปประลองกำลังแขนครับอย่างเชิงคู่ต่อสู้ว่ามีมากน้อยขนาดไหน
อ่ะยกแรกผ่านไปครับ นี่ครับประสานแข้งกันครับคนละแข้งคนละทีขวามาขวาคืน คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่าง โอ้ได้สองหมัดเลยครับ เพชรแดนเหนือครับ จังหวะนี้เบิ้ลไปสองแข้งครับนี่ครับเอาคืนได้เหมือนกันครับแสนศักดิ์
ลุยกันต่อครับยกที่2ก็ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเพชรแดนเหนือครับ แสนศักดิ์ได้ตั้งป้อมรออยู่แล้วครับ เนี่ยวงในมากันเข่าของเพชรแดนเหนือได้ครับ ทำดูครับการเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายของเพชรแดนเหนือนี่จะสร้างความหนักใจให้กับแสนศักดิ์ได้ไหม
หรือว่าจะสร้างความสับสนให้ตัวเองครับ <laughs> ต้องดูครับ
ขยับเข้ามาครับโอ้ยงานกระเตะอ้าวมีหมัดซ้ายมาครับ
คือจะเป็นมวยซ้ายเนี่ยมันก็มีสองแบบครับซ้ายธรรมชาติกับซ้ายแต่งครับ โอ้แข้งขวามาก่อนสิครับ ถีบไว้อีก
เนี่ยโอ้โหจะเข้ามาลุ้นวงในนี่แสนศักดิ์ก็ไม่มีให้ตีง่ายๆนะครับ จังหวะรัดจังหวะกอดจังหวะป้องกันตัวนี่ทำได้ดีครับแสนศักดิ์ เพชรแดนเหนือก็ยังจี้เข้ามาครับเจอแข้งขวาหมัดขวา
โอ้ ยสวยเลยครับจังหวะนี้หน้าหงายครับ โอ้คุมจังหวะรอดักจังหวะเลยครับแสนศักดิ์ ขยับขู่ครับขยับขู่เพชรแดนเหนือเอาไงครับ
ขวาคล่อมไปครับ โอ้โห
ขวาโอ้ยเต็มอีกทีนึงโอ้ ยังไงครับ สามแข้ง
โอ้กลับมาเป็นมวยขวาดีกว่าไหมครับเพชรแดนเหนือ
โอ้ สี่แข้งแล้วครับ โอ้เพชรแดนห้าครับ โอ้ยเพชรแดนเหนือตับไตไส้พุงเป็นไงครับ โอสีหน้าไม่ดีเลยครับ
หายใจแรงเลยครับ พยายามจะเข้าไปลุ้นวงในครับแล้วมันตีไม่ได้ครับ แสนศักดิ์นี่รู้แกวไปหมดแล้วครับ
โอ้พอปรับไปเป็นมวยซ้ายนี่โดนแข้งขวาเต็มๆเลยครับ อ่ะยังไม่ปรับเป็นขวาครับเอา
โอ้รวบแบบนี้ครับรวบแบบนี้ทำอะไรไม่ได้
ยังหันซ้ายรับแข้งขวาเหมือนเดิมครับเข้าไป
โอ้มีศอก
ดีครับ
ให้ได้มาทีนึงครับแสนศักดิ์นี้กอดแน่นเลย
แสนศักดิ์ตั้งป้อมแล้วครับ
โอ้โห
โอ้จะปักศอกไม่โดนครับเพชรแดนเหนือ
โอ้นี่ครับทีมงานของเพชรแดนเหนือครับ
โอ้เป็นฝรั่งหรือเปล่าครับหรือคนไทยครับแม่
โอ้ยังออกขวามันเลยนะครับแสนศักดิ์ครับทั้งแข้งทั้งหมัด
โอ้ยก่อนจากอีกทีครับ
เตะส่งแขกครับแบบนี้ ดูครับภาพช้าครับ
โอ้โหนี่โดนเต็มๆแล้วแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาไม้คู่ครับ
โอ้จังหวะมวยนี้ไปอยู่ที่แสนศักดิ์หมดเลยครับจังหวะในการออกอาวุธ
โอ้แล้วโดนแข้งแต่ละทีนี่เต็มๆทั้งนั้นเลยครับ 4-5 ทีติดๆนี่มีอาการเลยครับเพชรแดนเหนือ
ลุ้นกันต่อยกสุดท้ายครับ
ดึงหลบครับ แสนศักดิ์ยังหวดขวาได้อยู่ครับเพชรแดนเหนือลุยแหลกแล้วครับ โอ้แ
ไม่มีทางเลือกเลยครับยกนี้ต้องเดินลุยเลยครับ
ต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้เนี่ยครับต้องระวังแข้งโอ้จะ back kick ก็ไม่โดนนี่ครับอ่ะ ศอกก็ไม่โดนครับ
ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับเพชรแดนเหนือครับ จะถึงตัวไหม เข้าไปรัดแบบนี้นี่โอ้โหสบายครับเผาเวลาไปเลยครับอย่างน้อยก็5 วิ 7 วิครับ
เก็บอาวุธครับตอนนี้ครับแสนศักดิ์ ออกได้ก็ออกไม่ได้ก็กอดไว้ก่อนครับ โอ้ใต้ตาขวานี่ก็มีตุยตุยมาด้วยนะครับเพชรแดนเหนือครับ
โอ้ต้องหาจังหวะกลับรถโดยเร็วเลยครับเพชรแดนเหนือครับหาจุดยูเทิร์นหน่อยครับ
โอ้จังหวะมันดูมันไปเข้าทางของแสนศักดิ์อะครับ ยังไงต่อดีครับ จะงัดศอกก็ไม่ถึงเห็นเนี่ยโอ้โห
โอ้โห แม่พลิกเป็นกล้วยปิ้งเลยครับลูกนี้ แม่แทนที่จะพากลับเหนือครับกลับไปเชื่อแสนศักดิ์ไปเที่ยวอีสานซะงั้นครับ เดินเข้าไปโอ้แบ็คคิกครับยังไม่โดนครับรวบไปครับ
โอ้ทำอะไรก็ดูจะหลุดจะหลวมไปหมดแล้วครับตอนนี้เพชรแดนเหนือครับเข้าทางแสนศักดิ์ครับ ดักเอาเลยครับแสนศักดิ์ เนี่ยแข้งซ้ายก็ไม่แข้งขวาก็ไม่โดนครับมาเข้ามาก็โดนรวบอีกครับ
โอ้อาศัยประสบการณ์แล้วครับตอนนี้แสนศักดิ์
โอ้กลายเป็นอึดอัดไปเลยครับเพชรแดนเหนือครับ หมัดก็ไม่ถึงอีกครับโอ้ย จั่วล้มอีกเอา นาทีสุดท้ายเวลายังมีอยู่นะครับเพชรแดนเหนือ ขอโฟกัสโอ้โหแต่แสนศักดิ์บอกขอกอดก่อนดีกว่าครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าความหวังที่จะฝากไว้ที่กำปั้นแล้วแหละครับเพชรแดนเหนือครับ แสนศักดิ์รู้จังหวะหมดแล้วครับนี่ครับจังหวะหลบจังหวะหลีเข้าไปใกล้ๆก็รัดครับรัดใต้ปีกก็
ยิ้มแล้วครับแสนศักดิ์ โอ้โห
โอ้โห
แกจะทำอะไรครับ รัดเลยครับกากบาทแบบนี้ครับโอ้ดินไม่หลุดดีครับ โอ้กลายเป็นเข้าทางแสนศักดิ์ไปหมดเลยครับ ภาษามวยบอกลงเอวแล้วครับจบเลย ครบ3ยกครับ
มั่นใจเลยครับแสนศักดิ์พิมายพงศธรครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกที่3ในช่วงต้นยกก็ดูเหมือนว่ายัง มีความพยายามอยู่นะครับ เพชรแดนเหนือ แต่ไปไปมาๆนะครับโอ้มันไปเข้าทางแสนศักดิ์หมดนะครับ ก็มีแค่วูบวาบมีแค่เสียวนะครับ
โอ้โหนี่ไม้คู่ครับแข้งขวาแล้วก็เตะกวาดเททิ้งไปอีกครับ พยายามจะเอาคืนแต่มันไม่เข้าโฟกัสครับพอพลาดหลุดหลวมปุ๊บเนี่ยครับทำได้ปุ๊บ นี่ไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวา
เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะและเป็นแชมป์ในวันนี้ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we have our champion from the red corner,
แล้วก็เป็นแสนศักดิ์พิมายพงศธรครับ
แสนศักดิ์พิมายพงศธร
เป็นฝ่ายเอาชนะ คะแนนไปครับ
Home the Last Grand Prix
แล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบไปครับ
150 pound championship.